โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 507 นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตคร่าวๆนะครับ ก็วันนี้ไม่อัปเดตเยอะนะ เพราะว่าวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ ก็กิจกรรมก็เพิ่งมานะครับ จริงๆเซิร์ฟเวอร์อื่นก็เข้ามาเยอะแล้วนะ แต่เซิร์ฟเวอร์เราก็เพิ่งเข้ามานะครับ โอเค ก็ไปดูในส่วนของพลังนะครับ ตอนนี้ก็ 230,000 นะ อันดับลานประลองก็ 30 นะครับ เลเวลตอนนี้ก็ 49 แล้วนะ จริงๆก็อยาก 50 เลยนะครับ แต่ก็ทำไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไร โอเค อันดับพลังตอนนี้ก็ 15 นะครับ ผ่านด่านที่ 24 นะครับ ตัวละครสุดแกร่งก็ 32 นะ ก็เป็นออโตมิกนะครับ กิลตอนนี้ก็อยู่ที่ 2 นะ ก็มีขึ้นมีลงนะครับ สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาในวันนี้ก็จะมีHero Support นะครับ ก็เป็นหมาเฝ้าบ้านแมนนะ จริงๆก็ กิจกรรมมันหมดวันนี้แล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นปู่บอมเข้ามานะ สำหรับสายเติมงบน้อยก็จัดได้นะครับ ก็คุ้มนะ แต่อย่าจัดหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับ ตอนนี้ก็กิจกรรมมันจะหมดแล้วนะ ให้จัดปู่บอมนะครับ เพราะว่า ปู่บอมเป็นคอโล่หนาๆเลยนะครับ ก็ใครมีงบก็แนะนำให้จัดเลยนะครับ ส่วนมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมไม่ปลดหนี้นะครับแห่กิจกรรมคอนเสิร์ตสุดมันนะครับของหน้ากากหวานนะ ก็กิจกรรมนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับ ก็ ใช้ป่องม่วงไปตอนนี้ก็600กว่าแล้วนะครับ ก็ แนะนำให้ทำนะครับ มันคุ้มมากนะสำหรับกิจกรรมนี้นะ ของรางวัลมันก็มีตอนนี้ก็ตรงนี้นะครับ จริงๆผมอยากได้กรอบรูปมากนะ แต่ก็หมดไป600กว่าแล้วแต่ยังไม่ได้เลยนะครับสำหรับกรอบรูปนะ กิจกรรมตอนนี้ก็ ให้ท้าสู้นะครับ ผ่านด่านนะ ตอนนี้ผมก็เคลียร์หมดแล้วนะครับ ด่านนี้นะ เพราะว่าใช้ป่องม่วงไปเยอะนะครับ ก็ ผ่านหมดแล้วนะครับ ก็เคลียร์หมดแล้วก็ได้ของมาเยอะนะ มันจะมี2ด่านนะครับ ด่านธรรมดากับด่านยากนะ ส่วนผมแนะนำให้ทำแค่ด่านยากก็พอนะครับ ด่านธรรมดาไม่ต้องไปทำนะ กิจกรรมนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถึงฮีโร่เราจะพลังน้อยก็สามารถผ่านได้ง่าย ๆเลยนะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ ด่านนี้นะ ผมตีแป๊บเดียวเองนะครับ กดข้ามกดข้ามก็ผ่านแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมรายวันนะครับ ของ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ กิจกรรมรายวันนะ มีของเยอะนะครับ ผมก็รับเกือบหมดแล้วนะ แล้วไปดูทางด้านของท้าสู้บอสนะครับ ก็บอสจะมี2ตัวนะครับ ก็มีหน้ากากหวานทั้ง2เลยนะครับ เป็นร่าง SR กับ SSR นะ ก็ผ่านง่ายเหมือนกันเลยนะครับ กดข้ามก็ผ่านแล้วนะ แล้วหลังจากที่เราทำภารกิจหรือว่าเคลียร์ด่านอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ ให้เรามาสุ่มหาของตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละด่านที่ได้มาก็ จะได้ของดีเลยนะครับ ก็มีทั้งเศษม่วงแล้วก็เศษทองนะครับ เศษม่วงผมเอาไปรวมแล้วเมื่อเช้านะครับ ก็ได้อาวุธ ได้กางเกงมานะ แต่เป็นป้องกันนะครับ โคตรแย่เลยนะครับ เอาจริงๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ก็ของถือว่าดีเลยนะครับ ถ้าทำได้ก็แนะนำให้ทำเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเก็บของตั้งแต่ตอนนี้ได้นะครับ อุปกรณ์อะไรก็มีเยอะนะ แต่ติดอยู่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า กิจกรรมมันเหลือแค่2วันนะครับ ก็จะหมดแล้วนะ ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับ โอเค ก็ ใครที่มีป่องม่วงเยอะนะครับ ก็ ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้ทำเลยนะครับ ป่องม่วงนะ ไม่ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าถึงคุณจะเก็บไว้ไปฟาร์มของม่วงก็ อาจจะมีโอกาสได้น้อยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ป้องกันอีกด้วยนะครับ ก็แนะนำให้มาทำตรงนี้ดีกว่านะ ก็มีลุ้นรับอุปกรณ์สีส้มแล้วก็สีม่วงด้วยนะ แต่ว่า อุปกรณ์สีส้มนะครับ ตอนนี้ก็ ยังสุ่มไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องรอเลเวล 60 นะครับ ถึงจะเปิดกล่องสุ่มได้นะ ก็ อดทนรออีกนิดละกันนะ ถ้าเราได้ก็น่าจะได้อุปกรณ์สีส้มเยอะเลยนะครับ จากตรงนี้นะ ก็ตามสไตล์สายฟรีครับ ก็ไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆเล่นไปนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ก็คือ ฝึกฝนนะครับ นักสู้นะ จะได้ยุง SR นะครับ ก็สำหรับใครที่ตามหาคอปีศาจนะ หรือว่าใครที่ยังไม่มีคอปีศาจนะครับ ก็แนะนำกิจกรรมนี้เลยนะครับ ให้ทำเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีคอปีศาจนะครับ ท้าสู้ปีศาจอะไรพวกนี้มันจะยากนะครับสำหรับลงด่านลงดันอะไรพวกนี้นะครับ ก็กิจกรรมตรงนี้ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่อยากได้คอนะ แล้วก็ วันนี้นะครับ ก็ น่าจะ มีเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวเราไปอัปเดตตัวละครนิดหน่อยแล้วกันนะ ก็ผมใช้อะตอมิกเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นตัวหลักแล้วนะ ตอนนี้ก็พลังอยู่ที่ 49,000 แล้วนะครับ ก็ อุปกรณ์ก็ใส่ดาวให้นิดหน่อยแล้วกันนะครับ ให้มันตีแรงขึ้นนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็มีความเร็วเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ก็มีคนแนะนำมานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ ว่าให้บอลทองเปิดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยให้อะตอมิกตามนะ เพื่อให้ไล่โจมตีนะครับ ตอนนี้ก็ให้บอลทองเปิดก่อนแล้วนะครับ ความเร็วบอลทองก็เยอะกว่าอะตอมิกนะครับ ก็ความเร็วตอนนี้ก็ 155 นะ อะตอมิกก็ 133 นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ก็ได้โซนิกแล้วนะครับ
でかい態度さえ
ตอนนี้ก็ เอาจริงๆนะครับ ตอนนี้มันก็เอาไปตีบอสยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดนด้วงสะท้อนนะ turn เดียวก็ตายแล้วนะครับสำหรับโซนิกผมนะ ก็ตอนนี้ก็อาจจะได้ใช้อีกบอสหนึ่งนะครับ ต้องรอบอสด้วงตายก่อนนะครับ อาจจะไปใช้กับบอสอื่นนะ ตัวอื่นนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ให้วิสคิงแบกไปก่อนนะครับ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
วิสคิงก็ ถือว่าแรงนะครับ แรงใช้ได้เลยนะครับ
俺は強者しか認めない。
ก็อัปเดตคร่าวๆนะครับสำหรับตัวละครนะ และก่อนที่จะไปนะครับ ก็ จะมาพูดถึงคำแนะนำจากผมนะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ คำพูดทุกคำพูดของผม แล้วก็คำแนะนำทุกคำแนะนำของผมนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เป็นย้ำนะครับว่าเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ หรือใครจะ เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ จะทำความคิดที่แตกต่างก็ได้ จะสามารถ ให้คำแนะนำผมกลับมาก็ได้นะครับ ผมก็ยินดีรับคำแนะนำทุกคนเลยนะครับ ก็ จริงๆก็ไม่อยากให้เล่นในแบบของ อยากให้ทุกคนเล่นในแบบของตัวเองมากกว่านะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเล่นเลียนแบบคนอื่น ไม่จำเป็นต้องเล่นเลียนแบบคนนู้น ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบคนนี้นะครับ ให้เล่นในแบบของตัวเองนะครับ ชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะครับ ก็ในสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือ เล่นเกมให้สนุกนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ มีแพ้บ้าง มีอันดับตกบ้าง มีพลังน้อยบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มีความสุขของเราก็พอแล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่ติดตามผมรับชมผมนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็ฝากกดให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ